อาสบีได้สบายดีครับ สำหรับ อี พี นี้ไปกับโซนออกอาวุธกันแล้วกัน บ่หยังหลาย ไปลุยกันเลยเนาะ เพราะว่าโซนนี้มันโหดอีหลี มันเถื่อนมาก คนไม่จริงอยู่ไม่ได้ น่ะ แถวนี้มันเถื่อน อ้าว กู โอ้ เถื่อนวะ ยิงตัวเองเกือบตาย แถวนี้มันเถื่อนวะ อ้าว เถื่อนหลาย ฆ่าตัวเองตาย โง่สุดเลยกู <laughs> บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ผิดพลาดทางเทคนิค เอาใหม่ก็แล้วกันนะ จบ จบ โซนนี้มันเถื่อน ค่อยๆจบเอา อืม ห่วย อ้าว มาได้ใส่อีก เถื่อนลาย อืม มา ได้ปืนแล้ววันนี้ ปืนอีหยังอันนั้น บี สี่สิบ ยิงคือผีปลานี่ มา ปืนนี้ มา มวนกับอีลี่โลดละมึงบัดนี้นะ เอาตายน้ำกัน หือ ตายน้ำกัน โหดแท้วะ กูไม่ตายคนเดียวหรอกเพื่อน มาข้างหลังวะ อ่ะกูว่าแล้ว โกรธแต่อ้าว มันเถื่อนจริงๆ มา โดดมาใส่ มาใส่ลูกปืนบ่ โดดมาใส่ลูกปืนมา กูว่าเลยนะได้ยินเสียงมาอยู่ โอ้ อยู่กลางมรสุมเลยกู ได้สิไหวเขา นั่น อ้าว ข้างหลังกูว่าแล้วสามทาง ยังมาสู้เขา มาแล้ว อ้อมเลยซะ เอ้า หมดเลย รีก่อน จะจะเอ จะเอ จะเอ จะเออ้าวจะเอเลย จะเอ โอ้ มาแล้วลูกซองควง นาน ซึ้งอยู่ แถวนี้มันเดือด เดือดใช่ไหม จะนำ ตัวกันก่อน เดือดแถวนี้มันเดือด อืม แถวนี้มันเดือดเกิน มาจากทางแบบโอ้สามตัว เก็บหมอหนึ่งก่อน ก็โพดแท้ ยิงไผยิงไผยิงไผ ยิงให้ถือคนนะยิงไผ โอ้โพดแท้ ไป ไป โอ้ โอ้ทีหนึ่งบ่ละวันนี้นะ เออฆ่าสู้ โหดแท้ คือโหดแท้ อยู่ซะละ อ้าวหามเอ้ยกูบ่มีปืน หามเอ้ยที่สอง หามเอ้ยกูบ่มีปืน ขอโทษหากมีคำหยาบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ฝากกดติดตาม อ่าช่อง YouTube ของ อ่า เก้าสิบสอง ฟัก บี พี ซี เด้อ ขอบใจ เพราะว่าเจ้าหาก็เริ่มเฮ็ดใหม่ ช่องใหม่ หากว่ามีอย่างผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เป็นหน้าที่นี้ด้วยขอขอบใจ